อีกที่หนึ่งเนี่ยนะครับอันนี้เป็นข่าวขึ้นมาเพราะว่า
ค่ะ
ทนายคนดังนะครับทนายตั้มเนี่ยนะเขาบอกว่าเขา
ค่ะ
ได้รับร้องเรียนจากชาวภูเก็ตบอกโอ้ได้รับความเดือดร้อนมากเลยชาวบ้านข้างๆโรงแรมเนี่ยนะ มีการเปิดสถานบันเทิงเกินเวลามั่วสุมเสียงดังก่อความรำคาญอะไรต่างๆเนี่ยมานานแล้ว
แล้วเปิดยันเช้าค่ะ
ยันวางเลย
เปิดยันวาง
ยันวางเลยเนี่ยนะ
ทั้งที่คำสั่งของจังหวัดเนี่ยเปิดได้แค่5 ทุ่ม
ครับ
แต่ทำไมโรงแรมแห่งนี้ถึงมีการเปิด ยันหว่างหรือยันเช้าเนี่ยนะ
เขาก็ไปลงพื้นที่แล้วก็มา โพสต์เฟซบุ๊กว่าจริงอย่างที่ชาวบ้านร้องเรียนมา
ยืนยันจริงๆเลยนะคะแล้วก็ทนายตั้มเนี่ยยังไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มพบอีกว่าสถานบันเทิงแห่งนี้ไม่มีใบอนุญาตด้วยแกก็เลยโพสต์บอกว่าผมคิดว่าสถานบันเทิงในโรงแรมที่สามารถเปิดเกินเวลามาเป็นปีๆมีนักท่องเที่ยวเป็นวันละพันคนไม่มีทางที่เจ้าหน้าที่จะไม่รู้และน่าจะมีการจ่ายสินบนมหาศาลขอให้ผบ.ตร.ตรวจสอบว่าทำไมถึงปล่อยปละละเลยขนาดนี้มีการทุจริตรับสินบนกันหรือไม่ในเมื่อนโยบายของท่านคือเข้มงวดนะคะทีนี้เนี่ยพอทนายสิทธาโพสต์ข้อความแบบนี้ออกไปปรากฏว่าพนักงานของโรงแรมรวมตัวกันประท้วงทนายสิทธาค่ะเพราะเขาบอกว่าการที่คุณมาโพสต์แบบนี้เนี่ยทำให้พนักงานต้องตกงาน
อ๋อเพราะว่าร้านจะต้องถูกสั่งปิด
เพราะร้านต้องถูกสั่งปิดนี่แหละค่ะโดยบอกว่าทางหนึ่งในหุ้นส่วนของโรงแรมแห่งนี้นะคะบอกว่าหลังจากที่ทนายตั้มมาไลฟ์บรรยากาศต่างๆเมื่อตอนตี
อ๋อ
2 ของวันที่
ครับ
16 เมษายนส่งผลให้พนักงานของโรงแรมต้องตกงานเพราะว่าเขาจะต้องมีการปิดกิจการไปชั่วคราว แล้วหนึ่งในหุ้นส่วนบอกว่าทนายตั้มเนี่ยคุณไม่ได้มีอำนาจหน้าที่อะไรทำไมคุณมาทำแบบนี้นะคะเราไม่เห็นด้วยกับการที่เขามายุ่งเกี่ยวกับการทำมาหากินของผู้ประกอบการ โควิดเนี่ยเราเจอมา2 ปีมีใครมาเหลียวแลบ้างหรือเปล่าทุกคนยากลำบากพอจะลืมตาอ้าปากได้ก็มาแสดงอำนาจแบบนี้ทำให้ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง
คือทนายตั้มเนี่ยไม่ได้มีอำนาจอะไรหรอก
ค่ะ
ในเรื่องของกฎหมายนะเพราะไม่ใช่เจ้าพนักงานแล้วก็ไม่ได้เป็นคนสั่งปิดด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่คนสั่งปิดคือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ
นี้พอประเด็นของทนายตั้มคือเขาเอาข้อมูลมาเปิดเผย
ค่ะ
พอเปิดเผยปุ๊บเนี่ยก็ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอ๋อมันมีเรื่องแบบนี้เหรอ
เราไม่เคยรู้มาก่อนเลย
นะ ว่าเราก็ต้องลงไปดูพื้นที่หน่อยคือที่ไม่เคยรู้เนี่ยส่วนกลางไม่รู้แต่พื้นที่รู้หรือเปล่าไม่รู้
ค่ะ ค่ะ ไม่รู้
ว่ารู้หรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ